ขณะที่ทางด้านของรองผบ.ตร.เนี่ยนะคะก็มีการเปิดเผยนะคะถึงความคืบหน้าของคดีนี้แล้วก็บอกว่าน่าจะสรุปสำนวนส่งอัยการได้ภายใน2สัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.นะคะเปิดเผยความคืบหน้าคดีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีกับพวกร่วมกันรีดทรัพย์ผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์140ล้านบาทโดยบอกว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งซึ่งมีทั้งตำรวจและพลเรือนหลังพบพยานหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเข้าไปตรวจค้นและจับกุมในเป้ที่บ้านพักซึ่งในส่วนของตำรวจนั้นก็เป็นตำรวจระดับล่างในชั้นปฏิบัติการส่วนพลเรือนเป็นคนสนิทของนายบอยที่ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่นะคะแต่ว่าเข้าไปร่วมตรวจค้นในบ้านของนายเป้ร่วมกับตำรวจทางนี้ยังไม่พบว่ามีพฤติการในการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ทางพนักงานสอบสวนยังได้ทำรายงานต่อศาลแล้วกรณีของการพิจารณาเรื่องหมิ่นอำนาจศาลเกี่ยวกับการทำรายงานเท็จไปขอหมายจับซึ่งหลังจากนี้ศาลจะสามารถพิจารณานะคะสั่งไต่สวนได้เลยแล้วก็ในวันศุกร์ที่7กรกฎาคมนี้ตนแล้วก็ทีมงานซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะจะไปร่วมประชุมหารือกับอธิบดีอัยการที่สำนักงานอัยการสูงสุดโดยจะเป็นการร่วมกันพิจารณาครั้งสุดท้ายว่าคดีนี้มีความผิดเข้าข่ายพรบอุ้มหายหรือไม่ถ้าเข้าข่ายก็จะดำเนินการควบคู่กับอัยการได้ทันทีทั้งนี้ในส่วนของการตรวจสอบบัญชีธนาคารก็จะได้ข้อมูลครบนะคะภายในสัปดาห์หน้าซึ่งก็จะได้ความเห็นเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากขึ้นคาดว่าภายใน2สัปดาห์จะสามารถสรุปสำนวนนะคะแล้วก็ส่งอัยการได้โดยตอนนี้ก็มีการขอออกหมายจับแทบจะวันเว้นวันเพราะว่ายิ่งขยายผลก็ยิ่งพบความผิดอีกทั้งผู้เสียหายกับพยานที่เคยถูกข่มขู่ก็มีความมั่นใจนะคะที่จะมาให้ข้อมูลมากขึ้นโดยตอนนี้ก็ได้มีการออกหมายจับตำรวจไปแล้วเนี่ยนะคะกว่า 20 คนด้วยกันแล้วก็พลเรือนอีกกว่า 10 คนค่ะ